ต้องบอกว่าล่าสุด เต๋าภูศิลป์นักร้องดัง นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ ตุ๊กกี้ชิงร้อย หลังจวกอดีตตลกหมอลำบุกบ้านสัมภาษณ์พ่อที่ป่วย ต้องบอกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทั้งโซเชียล ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของอดีตตลกหมอลำ ใหญ่ หน้ายานที่ได้เดินทางบุกบ้านเกิด ตุ๊กกี้ชิงร้อย โดยที่ไม่บอกและยังนำพ่อแม่ของเธอมาทำคอนเทนต์ขณะป่วย ไม่สบาย โดยตุ๊กกี้ชิงร้อย ก็ได้โพสต์ระบุข้อความเดือดสุดเสียใจว่า เสียใจมากที่สุด ท่านไปบ้านหนูไม่บอกหนูสักคำหนูสงสารพ่อแม่หนูมาก นี่คือการไม่เคารพสิทธิ์ของมนุษย์พ่อหนูไม่สบาย ก็ปลุกมาสัมภาษณ์ท่านไม่ติดต่อลูกเขาเลย ท่านก็รู้นี่คือพ่อแม่ตุ๊กกี้ พ่อกับแม่ก็บ้านนอกเขาให้ทำไรก็ทำดูไปร้องไห้ไปทำไมใจร้ายและไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ พ่อหนูนั่งได้ไม่นานเขาปวดหลังเพื่อยอดวิวจนลืมกาลเทศะใหญ่หน้ายาว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชื่อมหนูเพิ่งเห็นคลิปจากการส่งมาจากแฟนคลับที่อุบล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตุ๊กกี้กับคนมีชื่อเสียงหาตัวง่ายมากสังกัด Workpoint เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรายการใหญ่ติดต่อมาถ่ายเรายังปฏิเสธเลยเพราะเราสงสารพ่อแม่และไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวท่าน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมควรทำไงดี และล่าสุด เต๋าภูศิลป์นักร้องลูกทุ่งดังนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ ตุ๊กกี้ชิงร้อย หลังจวกอดีตตลกหมอลำบุกบ้านสัมภาษณ์พ่อที่ป่วยโดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า แย่มากเลยครับ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะสมัยนี้